เล่าเรื่องก่อนนอนคืนนี้ ลิฟต์เขียว เรื่องนี้เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง แถวแถวลาดกระบัง เมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งคุณโตะนั้นทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ของที่ที่หนึ่ง วันนั้นคุณโตะก็ได้ทำงานแล้วเข้ากะกลางคืน และตอนตีสามคุณโตะก็ได้รับออเดอร์ให้ไปส่งอาหารให้กับลูกค้าที่คอนโดแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณโตะนั้นเคยมาส่งอาหารที่นี่แล้ว สองถึงสาม รอบ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปในตึก ลูกค้าจะลงมารับอาหารเอง แต่ว่ารอบนี้พอคุณโตะมาถึงที่หน้าคอนโด ก็โทรให้ลูกค้ามารับอาหาร แต่ว่าลูกค้าบอกว่า พี่ขาเจ็บ ลงไปไม่ได้ รบกวนน้องขึ้นมาส่งได้ไหม คุณโตะก็ตอบกลับไปว่า ผมเข้าคอนโดไม่ได้ครับ ไม่มีคีย์การ์ดเลยครับ ลูกค้าก็บอกว่า ให้บอกลุงยามที่อยู่ข้างล่างว่ามาส่งของที่ห้องพี่ชั้นหกนะ คุณโตะก็เดินไปที่หน้าประตู เดินไปหาลุงยาม แต่ว่าลุงยามไม่อยู่ตรงนั้น และประตูก็เปิดอยู่ด้วย คุณโตะก็เลยบอกกับลูกค้าไปว่า ถ้ามีอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น รบกวนพี่ช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะ แล้วคุณโตะก็วางสาย และเดินขึ้นไปในตัวคอนโด พอเดินเข้ามาก็จะเจอลิฟต์ คุณโตะก็กดลิฟต์เข้าไป กดที่ชั้นหก แล้วลิฟต์ก็มาหยุดอยู่ที่ชั้นสอง ก็มียายแก่ๆเดินเข้ามาในลิฟต์ แล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางลิฟต์ และตาของยายจะมองตรงไปที่ประตูลิฟต์อย่างเดียว ยายคนนี้อายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อลายดอก คุณโตะก็ถามไปว่าจะไปชั้นไหนครับ แต่ยายไม่ตอบ คุณโตะก็ไม่ได้สนใจอะไร และระหว่างที่ลิฟต์กำลังขึ้นนั้น ยายก็พูดคำคำหนึ่งออกมาว่า กูร้อน กูร้อน คุณโตะก็ถามว่ายายเป็นอะไร แต่ยายก็เงียบไม่ตอบอะไร พอถึงชั้นหก คุณโตะก็เดินออกจากลิฟต์และเดินไปหาที่ห้องลูกค้า ลูกค้าก็ถามว่า ทำไมน้องขึ้นมาไวจัง คุณโตะก็ตอบว่า ผมขึ้นลิฟต์มาครับ พอลูกค้าได้ยินก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่ก แต่คุณโตะก็ไม่ได้สนใจ ก็เอาอาหารให้ลูกค้าและเก็บเงินตามปกติ ก่อนที่คุณโตะจะกลับ ลูกค้าก็บอกกับคุณโตะว่า น้องน้อง ขากลับน่ะ ลงบันไดนะ ไม่ต้องลงลิฟต์ คุณโตะก็ตอบ ครับครับ คุณโตะไม่ได้สนใจอะไรมาก และด้วยความที่กระเป๋าหนัก จะเดินก็เหนื่อย คุณโตะก็เลือกที่จะลงลิฟต์เหมือนเดิม พอคุณโตะกดลิฟต์ ลิฟต์ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ชั้นหนึ่ง จนมาถึงชั้นหก พอลิฟต์เปิด คุณโตะก็เห็นคุณยายคนเดิม ยืนอยู่กลางลิฟต์ ท่าเดิมเหมือนตอนที่คุณโตะขึ้นมา คุณโตะก็เลยถามยายไปว่า ยาย ทำไมยังอยู่ในลิฟต์อีกล่ะครับ ยายจะไปไหน ยายบอกผมเดี๋ยวผมจะเดินไปส่ง แต่ยายก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนเดิม คุณโตะก็เข้าลิฟต์และกดที่ชั้นหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ ยายก็พูดขึ้นมาว่า กูร้อน กูร้อนมาก คุณโตะก็พยายามถามยายว่าจะลงชั้นไหน แต่เหมือนยายจะอารมณ์ไม่ค่อยดี และพูดอีกว่า มีของดีนี่ ในตอนนั้นคุณโตะก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยเอาหลังติดผนังลิฟต์ไว้ และก็เอากระเป๋าคั่นกลางระหว่างตัวคุณโตะกับยาย พอลิฟต์ลงมาถึงชั้นหนึ่ง คุณโตะก็รีบวิ่งออกจากลิฟต์ทันที แต่ลุงยามที่อยู่แถวๆนั้น ก็ตะโกนมาทางคุณโตะ เพราะคงคิดว่าคุณโตะเป็นขโมย แล้วลุงยามก็เข้ามาจับแขนคุณโตะไว้ แล้วถามว่า คุณเป็นใคร มาจากที่ไหน ลุงลุง เมื่อกี้ผมเจออะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่า ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย ผมถามก่อนว่าคุณเป็นใคร ผมเป็นพนักงานส่งอาหารนะครับ แล้วขึ้นไปได้ยังไง ไม่โทรให้เขาลงมารับเองล่ะ ผมโทรไปแล้วครับ แต่ว่าเขาขาเจ็บ และประตูมันก็เปิดอยู่ เขาก็เลยบอกให้ผมขึ้นไปเลย ประตูมันไม่เคยเปิดค้างไว้ ถึงผมเปิดผมก็จะปิดเอง ผมสาบานจริงๆว่าประตูมันเปิดอยู่ แล้วผมก็เดินไปขึ้นลิฟต์ พอลุงยามได้ยินว่าคุณโตะขึ้นลิฟต์ไป ก็ตกใจแล้วถามว่า ฮะ ขึ้นลิฟต์ตัวไหนไป ก็ลิฟต์ตัวสีเขียวนั่นไงลุง แล้วคุณโตะก็ชี้ไปทางลิฟต์สีเขียวตัวนั้น แต่ว่าพอหันกลับไปก็ไม่เจอลิฟต์แล้ว แต่คุณโตะก็ยังยืนยันว่า สาบานให้ตายเลย หรือว่าขับรถออกไปให้รถชนตายเลยก็ได้ ว่าผมขึ้นลิฟต์ไปจริงๆ ลุงยามก็บอกคุณโตะว่า เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ามาส่งของจริงๆ คุณโตะก็เล่าต่ออีกว่า ผมไปเจอยายแก่ๆคนหนึ่ง ผมยังว่าแกบ้าอยู่ อยู่ในลิฟต์ขึ้นๆลงๆอ่ะ จากนั้นลุงยามก็ให้คุณโตะสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วบอกว่านั่งเฉยๆแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปหยิบน้ำมาให้คุณโตะดื่ม ผ่านไปสักห้านาที ลุงยามก็บอกคุณโตะว่า คุณดูนี่นะ แล้วแกก็เคาะผนัง ก๊อก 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 คุณโตะก็ถามว่า อะไรเหรอลุง ลุงยามก็บอกว่า นี่ไงลิฟต์ที่บอก เขาเอาออกไปเจ็ดแปดปีแล้ว แล้วเขาก็เอาไม้อัดมาปิดไว้ทุกชั้นแล้วทาสีขาว ให้เป็นสีเดียวกับกำแพง เหมือนว่าตรงนี้ไม่มีลิฟต์ แต่คุณโตะก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ขึ้นลิฟต์จากตรงนี้ไปจริงๆ ลุงยามก็บอกว่า ที่พูดมาผมก็เชื่อ เพราะก่อนหน้านี้มีลิฟต์เขียวมันอยู่ตรงนี้จริงๆ คุณโตะก็เลยถามว่า ที่นี่มันมีอะไรหรือเปล่าล่ะลุง ยายที่คุณเจอน่ะใส่ชุดยังไงเหรอ ถ้าลุงรู้ลุงก็พูดมาสิครับ ยายคนนั้นใส่เสื้อลายดอกใส่ผ้าถุงใช่ไหม พอคุณโตะได้ยินดังนั้น ก็ตกใจ ทำหน้าเลิ่กลั่ก แล้วลุงยามก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ลิฟต์ตัวนี้เคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง ยายคนนี้แกพักอยู่ที่นี่ และวันนั้นแกขึ้นลิฟต์ไปแล้วไฟดับ ยายแกก็ติดอยู่ในลิฟต์ ไม่มีใครรู้ ผ่านไปห้าชั่วโมง ผมเห็นลิฟต์มันค้างอยู่ ก็เลยกดลิฟต์ลงมาที่ชั้นหนึ่ง พอลิฟต์เปิดมา ก็เห็นยายแกเสียชีวิตแล้ว เพราะขาดอากาศหายใจ คนในคอนโดเจอกันบ่อย จนเจ้าของต้องเอาลิฟต์ตัวนี้ออก วันดีคืนดี ยายคนนี้จะเดินเข้าออกจากตึกตลอด แล้วที่ผมไม่นั่งอยู่หน้าตึก ก็เพราะว่าเห็นยายคนนี้บ่อยมาก คนที่นี่ก็เจอผีแกหลอกเหรอครับลุง โอ๊ย ไม่ต้องห่วงหรอกคุณ คนโดนกันเยอะ จริงๆแล้ว ลุงยามแกขอกับคุณโตะไว้ว่า อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่คุณโตะก็ขอลุงแกว่าจะนำเรื่องนี้ไปเล่าได้ไหม แต่ไม่บอกว่าเป็นคอนโดไหน ลุงยามแกก็บอกว่างั้นก็ได้ และลุงแกยังบอกกับคุณโตะอีกว่า ก็คิดซะว่ายายแกมาขอส่วนบุญก็แล้วกัน ก็ไปทำบุญให้แกซะ คุณโตะเลยตอบตกลงที่จะไปทำบุญให้ยายคนนั้น และสิ่งที่ยายแกพูดในลิฟต์ว่า มีของดีนี่ คุณโตะก็อธิบายว่า วันนั้นคุณโตะแขวนสร้อยพญาครุฑที่พ่อให้ไว้ รวมถึงหลวงปู่ทวดที่น้าให้มา และสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณโตะหวงมากก็คือ ตอนนั้นคุณโตะได้ไปเป็นทหารอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วเจอหลวงพ่อธุดงค์ คุณโตะก็รีบเข้าไปหา แล้วก็พูดว่า หลวงพ่อครับ ผมเป็นทหารอยากได้ของดี หลวงพ่อให้อะไรผมหน่อยได้ไหมครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยหรืออะไรก็ได้ หลวงพ่อก็เลยให้ตะกรุดมาอันหนึ่ง จากนั้นท่านก็ฉีกปลายจีวรของท่าน แล้วนำมาพันรอบตะกรุดนี้ แล้วท่านก็บอกว่า โยมเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวให้ดี มันจะทำให้โยมรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ คุณโตะจึงพกตะกรุดนี้ติดตัวไว้ตลอดจนถึงตอนนี้ สุดท้ายแล้ว คุณโตะก็ยังหาคำตอบกับตัวเองไม่ได้ ว่าคืนนั้นขึ้นลิฟต์เขียวนั้นไปได้ยังไง แล้วคุณโตะยังบอกอีกว่า ถ้ามีออเดอร์ให้ไปส่งที่คอนโดแห่งนี้อีก ยังไงคุณโตะก็จะไม่ไปอีกแล้วเด็ดขาด